ผมมีเรื่องมาเล่า สดๆ ร้อนๆ อีสาวนุ้ย น้องสาวผม มันนั่งอุ้มอ้ำอุ้มอ้ำอยู่เล็กเดียว เสียงว่าเชื่อใจใครไม่ได้แล้ว โลกโซเชียลนี้ ผมว่าพันพรือเล่าล่ะ มันเล่าว่า 2-3 วันก่อน นั่งเล่นโทรศัพท์ ถึงไปพบเพจขายเสื้อผ้า ถึงฉันนั้นชอบเลยเสื้อผ้าที่เป็นชุดนั้น เป็นชุดลำลอง กางเกงวอร์ม เสื้อยืดแขนยาว มีหลายสี ฉันเลือกเสื้อสีเหลืองกางเกงดำ ทั้งชุด 159 ถูกดีพี่หลวง กะสั่งมาเลย มาถึงวันนี้ พอยกแลใส่เบาๆ พอแกะแล ถูกเอากางเกงยีนร้ายไก่จู <laughs> ใส่มาแล้ว 10 ปีได้ ชาติเปรตเสียงว่า <laughs> สีขาวเหยียกเตียว ถึงติดขี้หนิมมากันร้อย นี่เขาเล่นกันพันนี้แล้วนะยู เปิดเพจ แล้วถึงเอาภาพเพื่อนมาลง แลที่สวยๆ งามๆ ราคาไม่แพง เขาได้สั่งซื้อให้ ไม่มีปลายทางค่ะ ขอคนพร้อมโอน พอได้หลายเจ้าได้หลายคน พอเขาโอนตังไปแล้ว เจ้าเถือกย้อมแมว เอาเสื้อร้ายผ้าร้ายใส่ให้เพื่อน เอาทำไมไรได้เล่า เช็ดกลัวก็ไม่ได้ อย่าว่าตรงปกเลย ตรงเวทนานี่ คนละเรื่องเลย อีสาวเออ ถ้าสูส่งมาพันนั้นนั้น สูให้เขาโอนตัง แล้วถึงชิงไม่ดีหวา ไม่พักเสียค่าส่ง พออีทักไปถาม ปิดเพจหนีเสียแล้ว แต่มันมีหลายเพจพี่น้องเออ วังวังอิด ไอ้พวกนี้ วันก่อนเพื่อนผมทิ้งกัน สั่งซื้อกางเกงนี่มาใส่ เอว 29 พอว่าแกะกล่องออกมา พบตุ๊กตาหมี <laughs> ถึงนุ่งได้อยู่ตุ๊กตาหมีอัน ระวังวังครับ 28